มามา ก้อนหินก้อนหิน อยู่ล่างระวังก้อนหินนั่นนะ ถอยมากัน
โอเคครับตอนนี้เรามาอัดกันก็จังหวะตึงๆเลย ผมก็ลืมตั้งแต่ช่วงแรกแล้วก็ลืมไป โอเคขอบคุณครับ ช่วยนะครับเติมเลือดให้ อยู่ตรงขวามือในก้อนหินนะคนหนึ่งนะ
ก้อนหินนั่นน่ะ
หาจังหวะยิงก่อน
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเราได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในวง
โอ้โหไม่ล่วงนะ ไอ้ต้องล่วงนะเปล่าวะ เกินไป ล่วงไป ตามให้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ นั่นตัวนึง วิ่งซ้ายตัวนึงวิ่งซ้ายตัวนึง ตึงนะตึงนะต้องตึงเอาโหติด จังหวะยิงนะ อยู่ไหนวะ เอาชนะเฉยตายวงเนี่ยโอ้โห โดนตีนะไม่ได้ อัดช้าไปหน่อยนะครับคลิปนี้แค่5 นาทีไม่เสร็จไม่เสร็จแล้ว
เลย
โอเคครับเดี๋ยวไว้มาอัดกันคลิปหน้าดีกว่า
damage ก็ไม่มีดูที่
มัน2กันไปแต่มัน3ไปโอเค เยี่ยมโยเยี่ยมโยเยี่ยมโย
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้ โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่
ดู damage ศูนย์
คลิปหน้าครับผม